สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบาย Khitlenlen นะครับประจำวันนี้นะครับวันที่ 15 นะครับ พฤศจิกายน 2559 นะครับก็ได้ฝากโจทย์ไว้ให้กับเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคู่มือนะครับก็ให้หาเลขเด่น2ตัวมาตัวนะครับเรามาฝึกหัด ในส่วนของการคำนวณกันนะครับของสถิติตัวเลขนะครับ ตัวนี้นะครับให้หาในส่วนของหลัก10หลักหน่วยบนนะครับของเลข2ตัวมาตัวครับให้ได้ไม่น้อยกว่า7งวดนะครับ ให้เข้าหลักใดหลักหนึ่งนะครับ เรามาลองทำเลยนะครับก็สำหรับท่านที่มีคู่มือแล้วนะครับ ที่ ใบ Khitlenlen ได้ลงไว้ให้แล้วนะครับก็ ใบ Khitlenlen ก็คำนวณไว้ให้แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้มาเฉลยสูตรกันช่วงเย็นช่วงค่ำ นะครับ นะครับก็ใช้วิธีบวกกันธรรมดานะครับ0บวกกับ5นะครับ เท่ากับนะครับเท่ากับ5นะครับ5ก็บวกด้วย9นะครับบวกด้วย9นะครับแล้วก็บวกด้วย8นะครับก็จะได้4 3นะครับเลขที่ออกนะครับ3นะครับเข้า หลัก10นะครับ ถัดมางวดถัดมานะครับได้6นะครับ ก็จะได้4นะครับ เข้าหลักหน่วยนะครับ ได้ถัดมาได้9นะครับก็เป็น8 7นะครับก็เข้า8นะครับ เข้าหลัก10นะครับ ถัดมานะครับได้2นะครับบวก9บวก8ก็ได้1กับ0นะครับ ก็อันนี้เข้า0ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ได้1นะครับ ได้1กับ0นะครับได้2ก็คือค่า1กับ0นะครับ ก็เข้า0นะครับ ที่หลัก10นะครับ ถัดมานะครับก็ได้8นะครับค่าก็คือ7กับ6นะครับ ก็เข้า7นะครับ ที่หลัก นะครับหลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับได้ค่า4นะครับ ค่าที่ได้ก็คือ3กับ2นะครับเข้า3ที่หลัก10นะครับ ก็นับดูครับครบงวดไหมครับก็ เราตั้งโจทย์ไว้7งวดก่อนนะครับมาฝึกหัดทำนะครับอันนี้เป็นการฝึกหัดทำนะครับ2 3 4 5 6 7ได้7งวดโอ้แต่เลขมันเข้า สลับตำแหน่งดีนะครับ เป็นฟันปลาเลยนะครับก็งวดนี้นะครับก็ คำนวณค่าไว้ให้แล้วนะครับก็1บวก2นะครับก็ได้เท่ากับ3นะครับลดแต้มก็เป็น2 1นะครับ รอครับรอนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ2ตัวมาตัวนะครับ2ตัวมาตัวก็เด่นบนนะครับเด่นบน สูตรนี้นะครับ แนวคิดมาจากไหนนะครับแนวคิด ก็มาจากในส่วนของนะครับ ผลต่างนะครับ ผลต่าง หลักแสนนะครับ กับหลักหมื่นนะครับต่างกันเท่าไหร่นะครับ มาเป็นค่าตัวแรกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เช่นตัวนี้หลักแสน7หลักหมื่น8ผลต่างมันนะครับว่าต่างกันเท่าไหร่นะครับมันต่างกันอยู่1ครับก็เอา1ใส่เข้าไปนะครับก็มาเป็น1ตัวนี้นะครับผลต่างของชุดนี้นะครับ ถัดมานะครับ2มาจากไหนนะครับ2ก็มาจากนะครับ1/3นะครับ ก็มาจาก เลข3ตัวท้ายนะครับครั้งที่1นะครับหรือคอ3นะครับ หรือในห้องเราที่เราเรียก1/3เนี่ยแหละครับที่ผมชอบเรียก1/3นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็มาบวกกันนะครับได้ค่าเท่าไหร่ก็ มาบวกด้วย9กับ8นะครับก็จะได้ ค่าดูสิครับว่า ยังเดินดีอยู่ไหมนะครับในงวดนี้ก็มารอชมกันดูนะครับก็จะเป็นแสนต่างหมื่นนะครับบวกด้วย1/3นะครับเท่ากับเท่าไหร่ก็บวกด้วย98นะครับก็จะเป็นเลขเด่น2ตัวมาตัวนะครับก็รอดูกันไปครับว่าสูตรจะเดินไหมนะครับ เวลาที่ทำมาทีไรชอบหายไปตลอดเลยครับสูตรนะครับ มักจะไม่ค่อยชอบเข้า นะครับถัดมานะครับ ก็ ที่ลงทิ้งไว้ให้อยู่ในห้องนะครับ ก็ผมเองตัดสินใจแล้วนะครับ ในที่ลงทิ้งไว้ให้นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับ ตัดสินใจแล้วว่า เป็น เลข ตัวนี้แทนนะครับก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับก็คือใช้แนวนี้นะครับ ใช้แนวนี้แทนนะครับก็มาเป็นตัวนี้นะครับ ที่ลงไว้ให้นะครับ ก็เอาเป็นตัวนี้แทนนะครับ มาไล่กันเลยนะครับอันนี้ ตัวนี้ยังไม่เฉลยสูตรนะครับช่วงนี้ยังไม่เฉลยสูตรถ้าเดินดีจะเฉลยในงวดหน้านะครับ ถ้าเดินดีงวดหน้าก็จะเฉลยสูตรนะครับเป็นเลขเด่นเหมือนกันครับเป็นเลขเด่นเหมือนกันแต่เด่นยังไงนะครับ บาฮีเล่นก็ขอให้ท่านได้ลองไล่ดูด้วยกันนะครับ คำนวณให้แล้วครับเดี๋ยวเฉลยสูตรรอบหน้าถ้าเข้ายังไงก็จะมาเฉลยให้ฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ค่าคำนวณตัวนี้ค่าคำนวณที่คำนวณมาได้แล้วนะครับก็ ออก609นะครับก็เข้า6นะครับ ไม่ได้ระบายสีให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เวลานานนะครับออก ค่าคือ91นะครับก็อันนี้บวกกันธรรมดานะครับ4บวก2 2บวก7 3บวก0ธรรมดาไม่มีอะไรครับ ก็มาหลังจากได้แต้มก็บวกนะครับบวกอีก2แต้มนะครับอันนี้บวก2นะครับอันนี้บวก0นะครับก็คือค่ามันนะครับแล้วก็บวก2อันนี้เข้า9นะครับ เข้า9ที่หลักหน่วยนะครับอันนี้เข้า6ที่หลักร้อยนะครับ3กับ5นะครับเข้า3นะครับ3ที่หลัก10นะครับ6กับ8นะครับ เข้า8นะครับ ที่หลักร้อยนะครับ8กับ0นะครับ เข้า8นะครับ 4 กับ 6 นะครับ เข้าทั้ง 4 เข้ากับ 6 นะครับ 2 ตัวเลย นะครับ 7 กับ 9 นะครับ เข้า 7 นะครับ 2 กับ 4 นะครับ เข้า 2 นะครับ เข้า 2 นะครับ 8 กับ 0 นะครับ เข้า 0 นะครับ เข้า 0 2 หลักเลยนะครับ เพราะเป็นเบิ้ลคู่หน้านะครับ ได้ 6 กับ 8 นะครับ อันนี้ก็เข้า 6 นะครับ กับ 8 เลย 2 ตัวนะครับ 6 กับ 8 เหมือนกันนะครับงวดนี้ได้ 6 กับ 8 เข้า 6 นะครับ 9 กับ 1 นะครับ อันนี้เข้า 1 นะครับ 9 กับ 1 นะครับ เข้า 9 เข้า 9 นะครับ ก็ออก 9 4 7 งวดที่ผ่านมานะครับ ได้ 2 กับ 4 นะครับ ก็เข้า 4 นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเลขเด่น 2 ตัวมาตัวนะครับ 2 ตัวมาตัว แต่ชอบ เข้าหลักไหนท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผมก็ชอบมากนะครับ สูตรนี้ผมชอบมากเลยนะครับ สูตรนี้ชอบมากเลย ใช้มาได้2งวดนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือได้ 5 กับบวก 1 นะครับ ก็ได้เป็น6 แต้มนะครับ 6 นะครับ 6 เพิ่มแต้มไปอีก 2 นะครับ เป็น 8 นะครับ 6 กับ 8รอครับ รอเหมือนเดิมนะครับ ก็อยากให้เดินทุกสูตรครับ จะได้มีโชคเฮงๆ มีลาภลอยกันนะครับ ก็อยากให้ เข้าทุกสูตรนะครับ อย่างน้อยก็จับเลขเด่นนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ก็ขอโทษทีครับ ไม่มีเวลาลอกใหม่ครับ ก็เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่ แปะไว้ข้างฝานะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีเวลาลอกครับ ก็เอาชุดนี้แหละครับ เป็นตัวจริงมาเลยแหละครับ นะครับ ปกติผมก็จะไปนั่งลอกใหม่นะครับ ให้มันดูสวยนะครับ อันนี้เอาตัวที่ใช้จริงเลยแล้วกันนะครับ ตัวที่ใช้จริงตัวนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็2สูตร2สูตรเนี่ยจะไม่ได้อธิบายสูตรนะครับ เมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นนะครับ เห็นแวบๆก็คือ27อันนี้คือ26นะครับ อันนี้คือ26ตัวนี้นะครับ งวดนี้เด่น0กับ5นะครับ เด่น0กับ5ก็ รอเหมือนกันครับรอ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาคุยกันอยู่3สูตรนะครับ มาคุยกันอยู่3สูตรนะครับ ตอนนี้ใบ Khitlenlen ก็เลยทำ เลขสำหรับท่านที่จะสนใจนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ แต่มันก็มีสูตรผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ มานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับ โอเคนะครับ ก็3สูตรนะครับใบ Khitlenlen ก็ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ มีลาภลอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ